นี่คือการกางเต็นท์นอนในป่าครั้งแรกของครอบครัวเราที่ Norrköping โอ้โหอันนั้น ลูกจะลงน้ำ
I go där.
เยอะนี่เราถึงที่แคมปิ้งแล้วนะคะ วิวดีมากเลยเนาะ โอ้เริ่มหมดแล้วลูกเอ้ย
Jag tycker om mig både.
อืม เนี่ยตอนนี้นี้นะคะ first first camp company มันเป็นเกี่ยวกับ มีเขามีแคมป์ทั่วสวีเดนอ่ะทุกคน ถ้าจะมาแคมปิ้งก็ลองดูหา first camp บิน ค่ะ
Check check in.
เช็คอินอู้นี่เป็นการมาแคมปิ้งครั้งแรกของเราเลยนะเนี่ย เรามาถึงแล้วนะคะ ขับรถมาจากสตอกโฮล์มสองชั่วโมง เดี๋ยวว่าเรโอเนี่ยต้องเข้าไปเอาเช็คอินเนาะ ที่นี่มันเป็นระบบแบบว่าใครมาก่อนก็ได้ก่อน แต่ว่าเราต้องเหมือนกับ register ที่ไว้เขาจะได้แบบว่าไม่ overcrowded อะไรเงี้ย นะลูกเนาะ เดี๋ยว pappa ไปเอาเช็คอิน คือเนี่ย พอเรามาอย่างนี้แล้วใช่ปะอยากได้ husvagn มากเลยอะที่มันเป็นแบบบ้านลากอะมันไม่ใช่รถบ้านนะแต่มันเป็นบ้านลากอะ
They have a box for with everyone's check-in packages just laying there, so you can go get them yourself even after the reception is closed.
อ๋อ อ๋อ
So I just found it in the box, and then I asked them how to go, how to do, where to go and
อ่าอ่า
stuff. So we can use the service house with the kitchen and shower and la la la.
อืม อ๋อโอเค
Um, and we can just drive the car right into.
The spot.
Uh, we're here now,
อืม
and we can tent an anywhere here. So.
So we just have to find the spot that we like. ใช่ค่ะ
Come on.
ใช่
Här kan man tälta.
It's just too close to the road. <laughs> อุ้ย moose มาม่าตกใจคิดว่า moose อ๋อ
Där.
นั่นไง นี่เป็น tent อ๋อเขาก็ tent ตรงนี้
Jag också samma som jag.
Ja, samma som Noel. Can just drive around to see ก่อนได้ปะอ๋อ มันเป็นพื้นที่ตรงนี้ มาถึง <laughs> เป็นอะไรเหรอ
You make it put fram.
ยุงเยอะมากตัวเท่าควายเลยทุกคนนี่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 ไม่ใช่แมงวันนะที่เห็นที่มันตอมรถอยู่เนี่ย มันไม่ใช่แมงวันนะมันคือยุงนะเนี่ย นี่ยังไม่ออก แล้วแมงวัน
Same size as a big fly.
<laughs> สิ่งที่ควรเอามาเวลามาแคมป์ก็คือ ยากันยุง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า area นี้โอเคไหมที่จะกางเต็นท์สำหรับคืนนี้ตอนนี้กี่โมงละประมาณ
Mm.
หกโมงแล้วเหรอ ยังไม่ค่อยมืดเท่าไหร่
Vem är det? Det.
Det är, det är stenar lämnar det. Det är.
ไปไปกางเต็นท์ดีกว่าเพราะว่าเรายังไม่ได้กาง เรายังไม่เคยกาง มันอาจจะใช้เวลานานไป โนช่วยป๊าป๊ากางเต็นท์นะโอเค <laughs> โนช่วยป๊าป๊ากางเต็นท์ไหมคะ คุณพ่อเขาก็มาพาลูกทำกิจกรรมปั่นจักรยานในป่า เอา เอาเป็นไรลูก
Jag snurrig.
โอ้ยเวียนหัวเหรอ
Jag sa.
โอ้ย ไอ้ตัวเจ๊ โอ้ย แน่แม่ ตัวอะไรเนี่ย ฮัลโหล <laughs> เดี๋ยวเราจะต้องทำการเริ่มกางเต็นท์ได้แล้วเพราะว่ามันก็จะหกโมงแล้วเนาะแล้วก็เป็นการกางเต็นท์ครั้งแรกตั้งแต่ซื้อมา เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องไปขนของมาเข้าเต็นท์ พาไปดูข้างในเต็นท์กันว่า เป็นยังไง ก็เป็นหมอนที่เราซื้อมาแล้วก็ มาประเดิมที่นี่เลย เพราะว่ารู้สึกว่าไอ้หมอนเป่าลมมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแบบ มันเจ็บคอนะ อันนี้แบบเออม้วนมาแล้วก็เท่านี้ก็เท่ากับหมอนเป่าลมก็เลยเอาแบบนี้มา หนาหน่อย ไปเลยลูก แฮป โอ้โหอันน่ะจะจะจะ อุปเนี่ยโอ้จะจะ โอ้โห
Så
คอมเด้อ
Nu kommer.
Jag kom in här.
ยุงมันเข้า เลย
Det är så, det är så stor här.
Ja, men jag får vara här inne. Det här är vi ska vara tillsammans.
Jag vill inte komma in här.
เอาแล้วป้าป้าจะนอนไหนล่ะลูก
Så, så man ska läsa.
สู้ ทิตา
Va?
Ja, ja.
อืม กินก่อน กินก่อนรู้ว่ากินก่อน
Pappa!
เดี๋ยว
Det kommer mycket på dig!
Åh nej!
Det är mamma till!
อ่าจ้ะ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 
Oj, ramlar och tappar ur allting.
เออไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรมามาเก็บโอเค นั่งดีๆก่อน
Det fina på mig.
อ๋อ อ๋อโนเอาหิวแล้วลูก โอ้โห เอ้านี่ไงยุงเห็นยุงไหม
Ja.
ยุงมันจะเข้าอุ้ย ดูป่ะติจ้า
Hello.
อุ้ยข้างในเต็นท์นี้มันค่อนข้างดีนะเราไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะเนี่ย ครั้งแรกเลยเห็นข้างนอกได้อะไรเงี้ยเป็นชั้นข้างนอกไว้ให้ทำกับข้าวเก็บของแล้วก็มันมีข้างๆเนี้ยเปิดได้ด้วยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าแคมปิ้งบ่อยๆแล้วค่อยมารีวิวเต็นท์อีกทีหลังอันนี้คือเราไม่รู้ไงยังจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าจะต้องกางยังไงอะไรไงคือมันยังไม่ perfect อะนะมาเดินสำรวจบริเวณแคมปิ้งนะบ้าน Family ค่อนข้างเยอะนะ เป็นแบบ Kids Family เยอะมาก ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงละสองทุ่มแล้ว
Mm.
สองทุ่มแล้วไฟไม่มืดเลยถ้าใครไม่ถนัดกางเต็นท์นะเขาก็มีกระท่อมให้ด้วยนะมีตั้งแต่สองเตียงนอนไปจนถึงแบบ Big Family เลยอะซึ่งเราก็ดูไว้อยู่เหมือนกันนะทุกคนราคาก็ไม่ได้แพงมากนะพันนิดๆไปถึงแบบสี่พันอะไรอย่างเงี้ยแต่ค่ากางเต็นท์ของเรามันคือละสามร้อยซึ่งมันประหยัดมากอะแล้วมันก็ได้อยู่กับธรรมชาติจริงๆอะการกางเต็นท์ที่สวีเดนมันไม่ได้กางแค่แบบ ตลอดปีนะคือช่วงซัมเมอร์เนี่ยมันก็เป็น
เบาๆหน่อย
อะไรที่มันฟิตสุดละ เก่งมากเลยจับอุ้ยเป็นไงลูกจับมือมาแล้ว
วิ่งก่อนไป Akta så inte ramlar Noel.
ตื่นเต้น ตื่นเต้นนี่มีห้องครัวด้วย
Här kan man diska kanske, borsta tänderna någonting.
อ๋อ ห้องครัวมีไมโครเวฟอุ้ยมีห้องล้างจานให้ด้วยอ่ะแต่ว่าต้องต้อง มีคาร์ดติดอ๋อนี่ไงล้างจานตรงนี้ก็ได้เราไม่ต้องไปล้างจาน
Här kan man diska. Stanna försiktigt.
ดีมากเลยทุกคน ห้องอาบน้ำ
แล้วก็ห้องน้ำ
แล้วก็ห้องน้ำอืม ดีเนาะ สิตะเห็นไหม ไม่แค่ <laughs> อยากได้เลยอ่ะ husvagn มีมือสองที่ไหนใครขายมือสองที่สวีเดนบ้าง คอมเมนต์มาบอกนะมีความอยากได้บ้านรถลากมาลองก่อนก่อนที่จะซื้อรถบ้านในอนาคตเพราะว่าที่สต็อกโฮล์มอ่ะเราอยู่อพาร์ตเมนต์ใช่ปะซึ่งมันหาที่จอดรถยากอยู่แล้วไอ้รถธรรมดาก็หายากอยู่แล้ว อย่าไปหวังที่จะเอารถบ้านมาจอดเลยนะคะลูกดิฉันก็คือดีสุดฤทธิ์ ความสุขเด็กน้อยนึกว่าตูดแทะๆลงมาโอ้ตายวันหนึ่งเปลี่ยนชุดกี่รอบ
Det blir blöt om rumpan när jag gör sådär nu.
โอ้โหโอ้ตายแล้วลูกเสือ
Den är lite för stor va?
ลูกเสือเนตรนารี happy
Ja,
เหรอ
det är hon som lär.
Baba.
มันหนักกว่าตัวหนูอีกมั้งนั่นน่ะ เมื่อตอนบ่ายๆเราเข้ามาทางนี้เนาะแล้วก็ขับรถขึ้นไป ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่เรามาเช็คอิน มาเอากุญแจมาเอาการ์ดอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารบริสโตนะ ไม่ต้องทำอาหารเองก็ได้ แต่ว่าราคาก็จะแบบ เออ ก็ไม่ได้แพงเวอร์อะร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ ขนมก็เก้าสิบเจ็ดสิบ มีมีเซเว่นน้อยๆ มีมินิมาร์ทน้อยๆ ลองไปลงข้างล่างดีกว่า อ๋อ นี่อะไรอะ Trollbacket บายเยต โอ้หนูแหวนมีสนามเด็กเล่นด้วยลูกเอ้ย เนยอยากว่ายน้ำเหรอลูก มามาคิดว่ามันหนาวมาก ลองจับน้ำดูก่อนนะ
I got water on my hands when I got the water from the tap and I walked back.
Yeah.
Freezing เลย
Freeze.
Då kommer på mig.
Ja.
Jag kommer
<laughs>
Säg.
หรอ นัวมีอะไรให้ให้อ่างกากินไหม ให้เป็ดกินไหมลูก
Ja.
ไม่มีเลย เห็นไหมเป็ดอยาก
Ah!
อ้าลูกจะลงน้ำอย่างเดียว
Nej! Jag kommer
หนูไม่มีข้าวให้อ่างกาแล้วอ่าง หนูจะเอาอะไรล่ะลูก
Vi har inte.
แล้วมันไม่กินอ่างกากินกินกินอะไรไม่เอาเต็ม ฮะ ไปอาบน้ำกันค่ะ <laughs> ติดการอาบน้ำมากคือต้องอาบน้ำก่อนนอนเพราะไม่งั้นนะมันนอนไม่ได้เว้ย เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ ห้องอาบน้ำกัน นี่ก็จะเป็นห้องใหญ่นะ แต่ว่าห้องอื่นก็จะเป็นห้องซอยเล็กๆเหมือนที่เมื่อกี้เปิดให้ดูแล้วก็จะมี มันสะอาดอะทุกคน เนี่ย ใครอาบเสร็จใช่ปะอาบพร้อมกันพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ย ก็ มีเนี่ยให้กวาดไปอาบน้ำก่อน น้ำอ่ะอุ่นใช้ได้เลยนะ คือประสบการณ์เท่าที่แบบไปเคยแคมป์ที่อื่นมาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบมีคนอยู่เยอะๆ ระบบน้ำอุ่นมันอาจจะผลิตไม่ทันใช่ปะแต่อันเนี้ย อุ่น ถึงเวลานอนแล้ว ตอนนี้กี่โมงละ สี่ทุ่มแล้วปะเร็ว ลูกดิฉันยังไม่นอนเลยค่ะ คือตอนนี้มันสว่างมาก เพราะว่าตอนนี้ที่สแกนดิเนเวียมันพระอาทิตย์เที่ยงคืนใช่ปะ ช่วงหน้าร้อน เดี๋ยวจะมาดูว่าลูกดิฉันเนี่ย ซึ่งมีความตื่นเต้นเบอร์สิบเนี่ยจะนอนกี่โมงจ๊ะ หนูว่าหนูจะนอนกี่โมงครับ หนูจะนอนตอนไหน
I'm going there.
ฮะ
I'm going to tältet.
You tell that หนูจะเหนื่อยปะ นอนไม่หลับ ต้มมาม่าสิคะรออะไร <laughs> มันไม่มีอะไรเข้ากับ แคมปิ้งเท่ากับมาม่าละเธอ ไปจุดไฟ เนาะ ร้อน
Nu stänger vi
อุ้ยร้อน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 
luckorna.
โอ้ตายแล้วลูก ไอ
Det var mycket. Vä, vä, vä. Pappa då.
ใส่ไข่ลูกลงไปเพราะลูกไม่กิน มันหลอกให้เราต้มแล้วมันก็ไม่กิน อือหือ มันอร่อยว่ะ สมมติไหมลูก กินแอปเปิลไหม Good morning เมื่อคืนหนาวมาก โอ้โห เป็น summer ที่หนาวแบบ หนาวมาก ดิฉันเลยต้องลุกขึ้นมาเอา sleeping bag อีกอันหนึ่งอะมาห่มกับลูก มันหนาวจนแบบว่าสั่นงึกงึกเลยอะแต่ตื่นมาก็ร้อนเฉยเพราะว่าแดดออกแล้วมันพอมันแดดโดนเต็นท์แล้วมันก็ต้องเดี๋ยวเราจะต้องรีบเก็บเต็นท์แล้วแล้วก็ไปไป Kolmården ต่อเนาะ ไปโหลกินข้าวเช้าแล้วไป Kolmården กัน <laughs> สภาพเด็กไม่อยากตื่นเอาไปไหนอะ
ไปนอน
นอนนู่นเหรอ ติ๊ดติ๊ด ติ๊ดติ๊ดเก็บของเสร็จแล้วทุกคนเป็นอะไรที่เกิดขึ้น เร็วมากเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ stressful แล้วก็เออเก็บเต็นท์ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่กางเต็นท์ง่ายกว่าคือตอนนี้เรารู้แล้วว่าเต็นท์เรามีลักษณะอะไรยังไงต้องพับตรงไหนก่อนต้องเก็บอะไรอะไรที่ต้องเอามาอะไรที่ไม่ควรที่ต้องเอามารอบหน้า ต้องหาที่ camping ใหม่แล้ว เรากำลังจะเดินทางไปที่ Kolmården นะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ก็ติดตามไว้สำหรับถ้าอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเราเองที่สวีเดนนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนวลบ๊ายบายเจอ
บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้านะคะที่ Kolmården
บ๊ายบาย